ปัญหาของโลกปัจจุบันนี้ที่ มีมาก ก็คือปัญหาที่ ตายแล้วเกิด นี่มีน้อยตายแล้วสูญรู้สึกจะมีมากขึ้นทุกที นี่เป็นปัญหาใหญ่โตอยู่ กับจิตใจของ นักเกิดนั่นแหละ คือความเข้าใจว่าตายแล้วสูญนี่ก็คือเรื่องของกิเลสพาให้เข้าใจ ไม่ใช่ความจริงพาให้เข้าใจ ผู้เชื่อตาม ความสำคัญของกิเลสจึงทำให้ผิดไปเรื่อยๆ คนที่เข้าใจว่าตายแล้วสูญ ย่อมไม่คิด เตรียมเนื้อเตรียมตัวเพื่ออนาคตเพราะหมดหวังแล้ว ทั้งๆที่ สิ่งที่จะเป็นไป ให้ประสบพบเห็นจริงต่างๆทั้งๆที่เราไม่หวังก็ตาม มันมีอยู่ คือใจ นี่ ปัญหานี้ทำเป็นการทำลายตัวเองไปในตัวผู้ที่ว่ามีความเข้าใจว่าตายแล้วเกิดยังต้องมีการระมัดระวัง ถ้าเกิด แล้วจะเป็นยังไงถ้าว่าเราทำไม่ดีเสียอย่างนี้ไปเกิดก็จะ ได้รับสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเป็นเครื่องตอบแทนแม้เราไม่ปรารถนาก็ตามเพราะยังไงจิตจะต้องเกิดต้องรับผลแห่งกรรมนั้นนี่ ผู้นี้มีความขยะแขยงต่อสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาแล้วก็ไม่กล้าทำ แต่ผู้ที่ว่าตายแล้วสูญนี้รู้สึกจะสูญไปโดยประการทั้งปวง ในเรื่องบาปบุญคุณโทษอะไรทั้งหมด พอยังลมหายใจอยู่เท่านั้นเมื่อสิ้นลมหายใจแล้วก็หมดปัญหา การทำบุญทำบาปจึงไม่มีความหมายอะไรทั้งสิ้นนอกจากเป็นความต้องการในปัจจุบัน ว่าจะทำอะไรแล้วก็ทำตามใจชอบ ผู้นี้ชื่อว่าความคิดเช่นนี้ชื่อว่าการทำลายตนเอง ไปในตัว ในหลักธรรมของพระพุทธเจ้าก็มี สิ่งทั้งหลายเที่ยง คือพวกทิฏฐิต่างๆเจ้าทิฏฐิต่างๆที่เข้ามา สนทนาธรรมกับพระพุทธเจ้า ตายแล้วสูญมั่งตายแล้วเกิดมั่ง ทุกสิ่งทุกอย่างเที่ยง เวลาสัตว์เคยเกิดเป็นชนิดใดก็ต้องเกิดเป็นชนิดนั้นอย่างนี้ ถึงเคยเกิดเป็นสัตว์ชนิดนั้นก็ต้องเกิดเป็นชนิดนั้นเคยเกิดเป็นคนต้องเป็นคนเรื่อยไป เที่ยงต่อ กำเนิดของตนที่เคยเกิดเป็นอะไรก็เที่ยงไปหมดเลย นี่ก็เป็นเรื่องของความสำคัญ ไม่ใช่ความจริง เรื่องของกิเลสจึงเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากเมื่อเราพิจารณาเมื่อเราเรียนเรื่องของกิเลสซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของเราด้วยหลักธรรมะเป็นเครื่องพิสูจน์ เรายิ่งจะเห็นสิ่งที่น่ากลัว ที่เป็นเครื่องหลอกลวงจากกิเลส แทบจะพูดได้ว่าทุกระยะ ที่เป็นตัวกระซิบกระซาบเป็นตัวบังคับบัญชาอำนาจมากอำนาจน้อยมีอยู่กับกิเลสนี้ทั้งสิ้น เราเป็นเพียงคล้อยตามมันคล้อยตามมันจนกระทั่งลืมตัว ว่าความคิดเช่นนั้น เป็น สิ่งที่ ถูกต้องไปหมดที่น่าเชื่อ หรือเชื่อไปเลย นี่เรียกว่าลืมตัว เราไม่ทราบได้ว่าสิ่งที่คิดนั่นเป็นทางถูกหรือทางผิด เพราะเคยเชื่อ ธรรมชาติที่งมงายนี้มานานกิเลสคือ ธรรมชาติที่ไม่มีค่า สำหรับผู้มีค่า จึงต้องได้ระวัง การที่จะพิสูจน์ถึงเรื่องเกิดเรื่องตายนี่เราจะพิสูจน์ อะไรไปเรียนที่ไหนมันก็ไม่สิ้นไม่สุด ไม่สามารถที่จะระงับดับ ความสำคัญเหล่านี้ได้ นอกจากการปฏิบัติ ต่อจิตใจโดยเฉพาะ คือจิตตภาวนาอันนี้เป็นทางตรงแนวต่อความจริง จะต้องทราบทั้งสิ่งที่ปลอมทั้งสิ่งที่จริงซึ่งมีสิ่งอยู่ภายในจิตอันเดียวกัน อย่างอื่นไม่มีทางทราบได้จะเรียนมากเรียนน้อยก็ตามไม่ได้ประมาท เพราะการเรียนไม่ใช่การชำระกิเลสนี่ จดจำเอาตามการเรียนมาเฉยๆกิเลส มันก็เป็นกิเลสอยู่โดยตรงถ้าเราไม่แก้ เหมือนเราสร้างแปลนบ้านแปลนเรือนนั่นแหละจะทำแปลนได้สักกี่มากน้อยถ้าเราไม่ลงมือทำมันก็เป็นแปลนเฉยๆมันไม่เป็นตัวบ้านตัวเรือนขึ้นมาได้การจดจำเรื่องชื่อเสียงของกิเลส จะเรียงไปขนาดไหนก็เรียงไป มันก็เป็นแต่ชื่อ แต่ตัวกิเลสจริงๆมันก็เป็นกิเลสของมันอยู่อย่างนั้นไม่บกพร่องไปแม้นิดหนึ่งด้วยการจดจำ จึงไม่สามารถที่จะ แก้กิเลส ตัวสำคัญต่างๆภายในจิตใจได้ นอกจากเราจะปฏิบัติ การปฏิบัติเช่นจิตตภาวนา ก็คือการปฏิบัติต่อจิตใจการเรียนเรื่องจิตใจของตนเองวิถีของจิตใจคิดไปในแง่ใดบ้าง มีมากน้อยหนักเบาไปทางใดทางดีหรือทางชั่ว เพราะมีธรรมเป็นเครื่องพิสูจน์ ท่านสอนไว้อย่างไรที่ควรจะละที่ควรจะระงับที่ควรจะดับ ที่ควรจะส่งเสริมเนี่ยท่านบอกไว้หมด เช่นจิตมีความฟุ้งซ่าน เป็นการก่อกวนตัวเองฟุ้งซ่านมากก่อกวนมากทำลายตนเองมากเนี่ย ให้พยายามระงับดับความคิดเหล่านั้นด้วยอุบายต่างๆตามแต่จะเห็นควร เช่นกำหนดภาวนา มีบทธรรมบทใดเป็นหลักยึดแทน อารมณ์อัน ที่จะทำให้ฟุ้งซ่านนั้นเสีย จิตก็ย่อมมีทางสงบลงได้ พอจิตสงบลงได้แล้วก็ทราบว่าจิตพักงาน วุ่นนี่ มีเพียงเท่านี้ก็พอทราบเงื่อนต้น ขั้นจิตมีความ สงบมั่นคงเข้าไปโดยลำดับ ก็ย่อมทราบ จิตและทราบธาตุทราบขันธ์เรื่องของธาตุของขันธ์ ไปโดยลำดับ ว่าจิตเป็นอย่าง ธาตุขันธ์เป็นอย่าง ไม่ใช่อย่างเดียวกัน แม้จะอาศัยอยู่ในธาตุขันธ์อันเดียวกันก็ตามเทียบแล้วก็เหมือนกับเราอยู่ในบ้าน บ้านนั้นเป็นบ้านจริง แม้เราจะอยู่ในบ้านเราก็เป็นเราคนหนึ่งจริงไม่ใช่อันเดียวกันเป็นแต่เพียงว่าอาศัยกันอยู่เท่านั้น เช่นเราอยู่ในบ้าน บ้านจึงไม่ใช่เราเราจึงไม่ใช่บ้านแต่เป็นเพียงอาศัยกันหรือว่าบ้านของเรา ธาตุขันธ์นี่เป็นของเรา คือหมายถึงจิต เรานี่ไม่ใช่บ้าน ไม่ใช่เราไม่ใช่ธาตุขันธ์ธาตุขันธ์ไม่ใช่เรา แต่เมื่ออาศัยความรับผิดชอบกันอยู่เราจะเรียกว่าธาตุขันธ์เป็นของเรา ตามหลักสมมติมันก็ไม่ผิดแต่ยังไงมันก็เป็นคนละอย่างอยู่โดยดี มีการเรียนทางจิตภาวนา ทราบไปโดยลำดับลำดับอย่างนี้ ให้จิตมีความ หนักในทางใด จิตจะมีความบึกบึนหรือมีความเสาะแสวงในทางนั้นเสมอ ทำเมื่อมีสติมีปัญญาคอยสอดส่องคอยสังเกต อยู่แล้วเราจะทราบว่าจิตนี้ชอบคิดในทางนั้นมาก เมื่อจิตคิดในทางนั้นมากก็เป็นเหตุให้เราเกิดความสนใจว่าทางนั้นมันเป็นอะไร เป็นทางดีหรือทางชั่วเป็นทางผูกมัดหรือทางแก้หรือทางถอดถอน ถ้าเป็นทางผูกมัดเป็นทางจะสั่งสมความชั่วหรือความทุกข์ขึ้นมาแก่เราเราก็พยายามแก้ไขพยายามหักห้ามด้วยวิธีการต่างๆนี่แหละมันมีทางแก้กันได้อย่างนี้ การพยายาม อยู่โดยสม่ำเสมอ ไม่ลดละย่อมมีทางที่จะหักห้าม สิ่งไม่ควรนั้นได้ จนกระทั่งขาดจากกันไปได้ เหมือนกับเราตัดไม้ ตัดฟันครั้งหนึ่งมันไม่ขาดสองครั้งเข้าไปสามครั้งเข้าไปหนึ่งไปจนกระทั่งไม้นั้นขาดจริงๆเพราะความพยายามตัดอยู่เสมอ การตัดกระแสของจิตที่ชอบคิดในแง่ไม่ดี ด้วยความพยายามอยู่เสมออย่างนี้ก็เป็นไปได้ทำนองเดียวกัน ตัดสิ่งใดขาดออกไปจากจิตก็ทราบชัดว่าสิ่งนั้นได้ขาดไปแล้วจากใจเงื่อนที่จะต่อ ให้เกิด ความทุกข์ความลำบากเพราะความคิดเช่นนั้นไม่มีอีกต่อไปแล้วอย่างนี้ก็ทราบนะ กิเลสประเภทใด ที่จิตชอบคิดชอบยึดชอบเหนี่ยวชอบยึดมั่นถือมั่น ก็คิดในแง่นั้นมากๆกำหนดพิจารณาแก้ไขกัน โดยทางปัญญาอยู่โดยสม่ำเสมอต่อไป กิเลสประเภทนั้นหรือความคิดประเภทนั้นก็ค่อยอ่อนกำลังลงไปสติปัญญาก็ค่อยแก่กล้าขึ้นมาจนกระทั่งตัดขาดได้นะ ค่อยตัดขาดไปทีละกิ่งสองกิ่งถ้าเป็นไม้ตัดขาดทีละรากสองรากถ้าเป็นรากไม้ และรากไม้ต้นหนึ่งมันมีมากน้อยเพียงไรก็พยายามตัดมันจนกระทั่งมันโค่นมันล้มลงไปถอนจนกระทั่งรากแก้วขึ้นมาได้ด้วยความพยายาม ตัดทีละรากสองรากเข้าไปต้นไม้มันทนไม่ไหวเพราะการตัดอยู่โดยสม่ำเสมอตัดไม่หยุดไม่ละไม่ลดละ มันก็ขาดไปได้หมดนะ ที่เรื่องกระแสของกิเลสที่ออกไปจากจิตมันก็มีมากมายเช่นเดียวกับรากไม้รากฝอยน่ะสำคัญ รากแก้วมันก็มีรากเดียว แต่ตัวกิเลสจริงๆมันก็มีคือมีอวิชชาอันเดียวเท่านั้นแหละเป็นหลักใหญ่ นั่นแหละเรียกว่ารากแก้วของกิเลสคืออวิชชา พยายามตัดมันแตกไปทางตาทางหูทางตานี่มันก็ไปหลายเงื่อนไปหลายแขนงเหมือนกัน รูปอะไรบ้างนี่มันแตกกระจายไปมากมายก่ายกองแต่มันออกไปทางตา ไปสู่รูปแล้วรูปอะไรบ้างนั่นแหละมันแตกแขนงไปซึ่งจะเป็นเรื่องของกิเลสทั้งนั้นเมื่อจิตคิดไปในทางกิเลส คิดไปทางเสียง เสียงอะไรบ้างนั่นมันก็แตกแขนงกันไปอีกเป็นรากฝอยไปเรื่อยๆแต่ยังไงก็ตามเราก็ทราบว่า รากฝอยก็คือรากฝอยของกิเลสตัวนี้ จะรากฝอยอะไร เสียงลักษณะใด ถ้าเป็นเสียงที่จะทำให้เกิดกิเลสขึ้นมามันก็ทราบเป็นเรื่องของกิเลสด้วยกันมันก็พยายามตัดพยายามแก้คลี่คลายเราก็เห็นทั้งรูปมันเป็นอะไรถึงรักถึงชอบถึงเกลียดถึงโกรธแยกออกไป ใครเป็นผู้โกรธโกรธเพราะเรื่องอะไรโกรธแล้วได้ประโยชน์อะไรความโกรธเป็นความรุ่มร้อนเป็นความทุกข์แล้วทำไมขยันโกรธ โกรธให้ตัวเองความชั่วไอ้โกรธให้คนอื่นซึ่งตัวเองก็เป็นทุกข์ แล้วเขาก็เป็นทุกข์ด้วยยิ่งเพิ่มความทุกข์ความทรมานใจทั้งตนและเขาขึ้นอีกมากมายการโกรธให้ตัวเองยังมีทางที่จะแก้ไขตัวเองเพื่อถอดถอน ความโกรธนี้ได้ แต่ส่วนมากไม่ยอมโกรธตนเองที่ จะให้เกิด อุบายปัญญาขึ้นมาในการแก้ตนเองเพราะความโกรธตนเองนั้น มักจะไปโกรธคนอื่นเหล่านี้เป็นเรื่องของกิเลสเราแยกไปดูไปพิจารณาไป รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส มันมีแขนงแขนงลงไป ออกไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายเนี่ย แล้วก็ประมวลลงมาทางใจคือธรรมารมณ์โดยอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสที่ เคยสัมผัสมาแล้วนั้นมาเป็นอารมณ์ของใจครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลานี่ก็เป็นการสั่งสมกิเลสประเภทหนึ่งๆขึ้นมาเรื่อยๆ เนี่ยมันแตกแขนงออกมาแล้วแตกออกมาจากใจสติปัญญาอย่างทราบอยู่ภายในจิตใจ นั้นก็ย่อมทราบได้โดยอยู่โดยดี หนีไม่พ้นถ้าลงสติปัญญาได้เจาะลงที่ตรงไหนไม่ทราบมากก็น้อยสำคัญที่เจตนาสำคัญที่ความจดจ่อ จะทำให้ทราบไม่ทราบในวาระนี้ต้องทราบในวาระต่อไปจนได้ไม่ทราบน้อยก็ต้องทราบไม่ทราบมากก็ต้องทราบน้อยทราบไปโดยลำดับมันก็มากไปเองค่อยขาดไปเอง ทราบตรงไหนแล้วมันก็ค่อยละ ลดละกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งตัดขาดกันไป นี่แหละท่านว่าตัด กิเลสท่านตัดอย่างนี้เช่นเดียวกับเราตัด รากฝอยของต้นไม้ ตัดไปตัดมาก็ไม่มีรากอะไรเหลือสุดท้ายก็ยังเหลือแต่รากแก้วก็ถอนพรวดขึ้นมา หมดไม่มีเหลือ เอาไปปลูกไม้ต้นนั้น มันตายแล้ว เรื่องของจิตภพชาติมันอยู่ที่จิต ความสูญมันจามันอยู่ที่ไหนเราไม่เห็นทำไมเราไปเหมามันได้ มาตายแล้วสูญนั่นน่ะความสูญมันอยู่ที่ไหนเราถึงได้มาพูดแต่ภพชาติคือความไม่สูญมันอยู่ที่จิตนี่เราทำไมไม่ดูตรงนี้ ใครแสดงภพชาติขึ้นมาให้เราเห็น ในระยะนี้เรานั่งอยู่เวลานี้ ถ้า ไม่มีเกิดมันจะมีรูปมีกายมาอย่างไง การเกิดนั้นมันเอาอะไรมาเกิดถ้าไม่เอาของมีอยู่มาเกิดจะเอาอะไรมาเกิด ธาตุขันธ์นี้ออกมาจากอะไร ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟก็เอาสิ่งที่มีอยู่มาผสมกันคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมาผสมกัน เรียกว่าส่วนผสมอาศัยจิตจิตก็เป็นของมีอยู่จึงเข้ามาอยู่ได้ของมันมีจะเอามาได้ยังไงนี่มันล้วนแล้วตั้งแต่อาศัยสิ่งที่มีอยู่มาประกอบกันเข้าแล้วเป็นรูปเป็นกายเป็นหญิงเป็นชายเป็นต้นไม้ภูเขาอะไรเหล่านี้เป็นต้น มันมีอยู่ทั้งนั้นถ้าไม่มีมันประกอบไม่ได้มันปรากฏตัวขึ้นมาไม่ได้ และเราที่ว่าตายแล้วสูญในขณะนี้มันสูญหรือไม่สูญมันเอามาจากไหนมันถึงมาเกิดนี้ถ้าหากว่ามันสูญจริงๆแล้วมันมาเกิดได้อย่างไรฮะนาน นี่ปัญหาแก้ตัวเอง พิจารณาแยกแยะลงไป มัน เอามาจากสิ่งที่มีอยู่สิ่งที่มีอยู่จึงปรากฏตัวขึ้นมาได้ไม่มีปรากฏขึ้นมาไม่ได้ นี่แหละภพชาติคือความสืบต่อแห่งภพทางชาติเป็นกำเนิดเกิดในที่นั่นที่นี่มันมีเชื้อของมันอยู่ภายในจิตใจนี้ตัวนี้จึงเป็นตัวภพตัวนี้จึงเป็นตัวชาติตัวนี้จึงเป็นตัวไม่สูญ เป็นตัวเกิดตัวแก่ตัวเจ็บตัวเจ็บตายมันอยู่ที่ตรงนี้หมดรวมหมดส่วนความสูญนั้นมองไม่เห็น ถ้ามันสูญได้ยังไง มันสูญอยู่ที่ไหน เห็นแต่ความมีอยู่ภายในจิตใจ ความสูญภายในจิตใจมันไม่มีไม่เห็นไม่ปรากฏแล้วตายแล้วมันจะสูญได้ยังไงเมื่อมันไม่มี สิ่งที่จะให้สูญ มันมีแต่สิ่งที่มีอยู่ทั้งนั้น แล้วเราจะอะไรมาสูญความสำคัญมันสำคัญหลอกตนต่างหากความจริงแล้วมันเป็นอย่างนี้อย่างที่ว่านี้ มันมีอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างภายในจิตใจพร้อมที่จะเกิด เพราะสิ่งที่จะทำให้เกิดมีอยู่ภายในจิตใจราก เหง้าข้อมูลของมันก็คืออวิชชานี้ตัวให้เกิดโดยไม่เป็นอย่างอื่นเลยถ้าตัวนี้ยังไม่ออกจากจิตแล้วต้องเกิดวันยังค่ำตลอดกับตลอดกันไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ไม่มีต้นมีปลายเลยจะต้องเกิดแล้วตายเกิดแล้วตายอย่างนี้เพราะเชื้ออันนี้ยังมีอยู่ภายในจิตใจนี่เป็นความจริง ที่ประจักษ์ที่มีอยู่ภายในจิตใจเราจะลบไม่ได้ว่าลบให้มันสูญไปไหน มันได้จากความสำคัญเฉยๆผลสุดท้ายก็ผู้ที่สำคัญว่าตายแล้วสูญนั่นแหละไปเกิดอีกไปรับความทุกข์ความลำบาก ที่ตนเข้าใจว่าตายแล้วมันก็หมด ไม่มีอะไรที่จะมาสืบต่อข้างหน้าเราอยากทำอะไรแล้วก็ทำอยากทำบาปทำอะไรก็แล้วแต่ตามใจของเราในวาระที่มีชีวิตในขณะที่มีชีวิตอยู่นี้ตายแล้วหมดความหมายที่นี่เมื่อมัน